สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการเกาที่คันนะครับมาพบมาเจอกันเป็นประจำในทุกๆสัปดาห์ครับกับรายการที่สรรหาเรื่องราวดีๆและสิ่งดีๆมาบอกมากล่าวมาเล่าให้กันฟังในรายการนะครับเรื่องไหนที่เป็นข้อคิดที่เป็นประโยชน์ท่านผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยโดยเฉพาะในตอนนี้นะครับเศรษฐกิจแน่นอนหลายคนได้รับผลกระทบแน่นะครับจากเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทั่วโลกได้รับผลกระทบหมดไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยนะครับเราทำกันเต็มที่เราช่วยเหลือกันเต็มที่ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมีเรื่องของการบอกถึงนิสัยท่านผู้ชม ว่าถ้ามีนิสัย7ข้อนี้มันจะทำให้เราจนลงไปกว่าเดิมอีกใครที่จนอยู่แล้วเนี่ยถ้ามีนิสัยแบบนี้ด้วยยิ่งมียิ่งจนนะอาจารย์เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำนิสัยแบบนี้
หน้ามา
มาดูว่ามีอะไรบ้างอ้าวนะครับข้อแรกเลย <laughs> แม่ บ้าเทคโนโลยีครับ
อ๋อนั่นไง
เขาบอกว่า
ข้อแรกนี่เขาเขียนใหม่ได้
ฮะ เขียนใหม่ว่าไง
ข้อที่หนึ่งเป็นรณชาติเขาเขียนอย่างนี้
อ๋อเหรอ เหรอเป็นพิธีกรเลย
เขาเขียนว่าเป็นรณชาติเนี่ยจะจน
เหรอ
นะคะ เพราะนาฬิกาของรณชาติก็เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่
<laughs> โอ้ล่าสุดเลยล่ะ
iPad ก็เป็นรุ่นใหม่
เนาะ โอ้นี่
โทรศัพท์ก็เป็นรุ่นใหม่
มันต้องอัปเกรดอาจารย์
นะคะ แล้วพอซื้อแล้วเนี่ยก็ต้องโพสต์นะคะ
<laughs>
ถ้ากลัวคนไม่สนใจก็ต้องแกล้งเอาสีสองสีมาถามว่าสีไหนดีอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อ แม่แสดงว่าดูละเอียดนะครับเนี่ย เช็คกันทุกโพสต์เลย
<laughs> ก็เห็นจะถามอย่างเงี้ยตลอดสีไหนสวยอะไรอย่างเงี้ยสีไหนดี
ก็กลัวไม่รู้ไงว่าจะซื้อแล้ว
หรือมันก็ถอยมาแล้วนะ
อ๋อเหรอมันเลือกไม่ถูก
แปลว่าได้ซื้อแล้ว
อ๋อเหรอฮะก็จะได้รู้ว่าสีไหนเหมาะกับเราไง
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยที่เขาเขียนว่าบ้าเทคโนโลยีเนี่ยถ้าจะใช้ประโยคใหม่ก็ใช้ประโยคว่าเป็นรณชาติ
ครับ <laughs> อธิบายความหมายของข้อนี้หน่อยเขาบอกว่า พวกกล้องถ่ายรูปเอ่ยสมาร์ทโฟนและสิ่งต่างๆเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย กับผู้คนสมัยนี้ และสิ่งของเราเหล่านี้ราคาก็ใช่ว่าจะถูก วางขายแป๊บแป๊บเดียวก็ตกรุ่นอุ้ยเหมือนอาจารย์พูดเลยอ่ะ
ก็ใช่ไง แต่มันอยู่ตรงที่ว่ามันตกรุ่นแล้วเราต้องไล่ตามรุ่นไหม
อ๋อเนี่ย
อย่างที่แจ็คบอกตอนนี้เขาไปตั้งแต่12เหรอ
ใช่12แล้วเดี๋ยว13จะเปิดตัวแล้วเนี่ย
พี่อยู่ 7เองแล้วพี่ก็ไม่เห็นพี่เดือดร้อนอะไรเลย
โอ้ อาจารย์7กล้องมันมัวนะ
โอ้ตายแล้ว <laughs> หน้าเราสวยอะ
โอ้ย อะถ้าสวยขนาดนั้น
ไอ้คนที่กลัวกล้องมัวเนี่ยสงสัยว่ามีปมด้อยของใบหน้าตัวเอง เลยต้องเอากล้องมาช่วย
เดี๋ยว รุ่นเก่าไปแอปแต่งหน้ามันจะไม่รองรับ
อันนี้เราสวยโดยไม่ต้องใช้แอป
อ๋อเหรอ โอ้นะ
สบายใจ
<chuckles>
ไม่เสียตังค์
เออเป็นข้อดี
<coughs> พี่ได้ยินลูกศิษย์พี่เขาคุยกัน
เขาว่ายังไงอาจารย์
สอนออนไลน์แล้วเขาไม่ได้ปิดไมค์เขาคุยกัน
<chuckles>
ซึ่งพี่ฟังแล้วพี่ชื่นใจนะ
เขาคุยกันว่ายังไง
ตอนนี้นะ หัวเว่ยไม่กี่ตังก็ใช้ได้
เออ
มันไม่ได้แพ้ iPhone ไม่ได้แพ้ Samsung นะ
โอ้จริง
แต่มันไม่ถึงหมื่นนะมันถูกกว่าเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้นะหัวเว่ยเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเสี่ยวมี่หัวเว่ย Oppo พวกนี้นะคะ
อืม อืม เออ vivo
เขาทำให้คนสามารถมีสมาร์ทโฟนใช้ได้ด้วยเงินหลักพัน
อ๋อมันเป็น
นะ
สมาร์ตโฟนที่
ขออย่างเดียวเท่านั้นเถอะถือด้วยความภาคภูมิใจ
มีระดับราคาไม่ต้องสูง ใช่ไหม
นะคะ
อืม
ไม่ใช่ว่าถือ iPhone รู้สึกมันสง่างาม
อืม
แต่พอถือหัวเว่ยที่ต้องยัดใส่กระเป๋าแล้วจะโทรต้องเข้าห้องน้ำ
โอ้โฮอายคนขนาดนั้น
<laughs> ไม่รู้คนบางคนก็เป็น
ก็ เห็นสังคมสมัยเนี้ยเขานิยมอวดกัน
ใช่ไง
ว่ามีโทรศัพท์มือถือยี่ห้อแพง ของค่ายดังทีนี้พอตัวเองใช้มือถือยี่ห้อไม่ดัง ก็เลยเอ๊ะ
แจ็คเมื่อตอนพี่อายุน้อยพี่ก็เป็นนะ
เหรอครับ
ในการที่จะซื้อนาฬิกายี่ห้อนั้นซื้อรองเท้ายี่ห้อนี้เข็มขัดยี่ห้อโน้น
อืม อืม
พอมาถึงจุดจุดหนึ่งพี่มีความรู้สึกว่า ทำไมเราต้องอาศัยสินค้ามาส่งเสริมความเป็นแบรนด์ในตัวเรา
อ๋อ
ทำไมเราไม่เป็น personal branding
อืม
คือสร้างแบรนด์ด้วยตัวตนไม่ใช่สร้างแบรนด์ด้วยสิ่งของ
โอ้โฮคำนี้นี่สุดยอดคมเลยอาจารย์
จริงๆคือเราจะใส่รองเท้ายี่ห้ออะไรเสื้อยี่ห้ออะไรแต่ความเป็นตัวเราต่างหากที่เป็นแบรนด์
ครับ
แต่คนบางคนเหมือนคล้ายๆว่าตัวเองนะไม่สามารถเอาตัวเองเป็นแบรนด์ได้
อืม เออ
ก็เลยเอาแบรนด์เสื้อแบรนด์กระเป๋าแบรนด์รองเท้าแบรนด์เข็มขัดมาช่วยเสริมตัวเอง
เออ อ๋อจะเสริมคุณค่าให้ตัวเองเนี่ยต้องเอาแบรนด์มาช่วยอะ
ต้องเอาแบรนด์มาช่วย เอาแบรนด์โทรศัพท์นะเอาแบรนด์
เออ
iPad เอาแบรนด์เข็มขัดเอาแบรนด์รองเท้าเอาแบรนด์เสื้อ
เออ เออเอาแบรนด์นาฬิกา
ซึ่งเมื่อก่อนพี่เป็น
ครับ
แต่ตอนหลังพี่มีความรู้สึกว่าโอเคฉันจะสร้างแบรนด์ตัวฉันเป็น personal branding ฉันไม่เอา product branding มาสร้างความเป็นตัวตน
โอ้โฮ โอ้โฮอาจารย์พูดถึงตรงนี้นี่สะอึกเลยนะเนี่ย ย้อนกลับมาดูตัวเองซิว่าเอ๊ะตัวเรามีอะไรไหม
คือคนบางคนไม่เคยสนใจเรื่อง
เออ
personal branding
อ๋อครับ
แต่กลับไปเอา product brand เนี่ยมาใส่ล้อมตัวเองเต็มไปหมด
อืม ทีนี้ Product Brand เรารู้จักแล้วเราจะทำให้ตัวเองดูดีนี่หลายคนคิดไงว่าฉันต้องใช้โทรศัพท์แพงๆยี่ห้อดัง
นี่เราก็เอา product brand มาใส่ตัวเราไง
ๆครับแล้วหลายคนคิดว่าตัวเองจะดูดีขึ้นมาได้หลายคนจะสนใจหันมามองฉันฉันต้องใช้เสื้อผ้ายี่ห้อนี้ฉันต้องแต่งแบรนด์ยี่ห้อนี้กระเป๋ายี่ห้อนี้
แล้วผลงานล่ะ
<coughs> แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่แล้วก็ไม่รู้จักคือเรื่องของ personal brand
ผลงานนิสัยใจคอ
อ๋อฮะอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อยเราจะสร้าง personal brand เนี่ยหรือว่าสร้างคุณค่าในตัวเองให้ตัวเองมีเป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาได้ยังไง
นิสัยบุคลิกความสามารถทักษะทัศนคติ
4อย่าง
ทำให้ได้
ครับ
ถ้าเรามีความรู้มีความสามารถให้คนเขารู้ว่าเราเก่งอะไร ถ้าเรามีทักษะเราต้องทำให้คนรู้ว่าเราชำนาญอะไร
อืม
นะคะและขณะเดียวกันทัศนคติของเราต้องเป็นบวก
อืม
ทำตัวเองให้มีเสน่ห์ให้คนอยากคบอยากหา
อืม
ถ้าเราสามารถทำอย่างนี้ได้
ครับ ครับ
แล้วเรามีบุคลิกดี
อืม
นะคะดูสง่าผ่าเผยมีออร่าพูดจาน่ารัก
อืม
เราก็จะทำให้คนชื่นชมในความเป็นตัวเราโดยไม่จำเป็นว่าเราจะใส่เสื้อยี่ห้ออะไรใส่รองเท้ายี่ห้ออะไร
อ้อ เรียกได้ว่าถ้ามีลักษณะเหมือนที่อาจารย์บอกทั้ง4อย่างนี้แล้วเนี่ย
มันก็เป็น personal branding ไง
ครับไม่ต้องใช้แบรนด์อะไรมาช่วย
แล้วอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยเราจะไม่จนแล้ว
ถอด ครับถอดเสื้อผ้าไปเนี่ย ก็มีคุณค่าในตัวเอง
ก็คือตัวเราไงมันคือตัวเรา
ถอดทุกอย่างออกจากตัวถอดนาฬิกา ไม่ต้องใช้กระเป๋าแพงๆ
ความเป็นตัวเราสำคัญที่สุด
อืม
แต่คนบางคนเหมือนคล้ายๆว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็เลยต้องบอกฉันใช้กระเป๋าพราด้านะ
อืม
ฉันใส่เข็มขัดกุชชี่นะ
อืม
ฉันใส่เสื้อลาคอสนะฉันใช้นาฬิกาโรเล็กนะฉันใช้รองเท้าไนกี้นะ
เออ
สุดท้ายมันเป็น product branding ทั้งนั้นเลย
อ้อเอ๊ะ
มันไม่ใช่ตัวเราเลย
อาจารย์พูดถึงตรงนี้เนี่ยไอ้สิ่งนี้มันเป็นตัวบ่งชี้เหมือนกันนะว่าเราเนี่ยไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเอง
ใช่เราไปเอาสินค้าอื่นมาช่วยทำให้เรามีค่า
แล้วก็จำเป็นจะต้องเอาแบรนด์อื่นมาเสริมเพื่อให้คนหันมองเพื่อให้มีจุดสนใจ
โอ้ยบางคนนี่ภูมิใจในการจะเล่าว่าทั้งตัวเขาเนี่ยวันนี้ 280,000
เออ เนี่ยแหละฮะตรงนี้เนี่ยกลับมาฉุกคิดได้เลยนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าเรามีคุณค่าในตัวเองถ้าเรามีสิ่งต่างๆทั้งเป็นเรื่องของความคิดที่ดีความรู้บุคลิกนะฮะแล้วก็ทัศนคติที่ดีอยู่ในตัวเราเองแล้วเนี่ยเราก็มีคุณค่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องใช้แบรนด์หรูๆหรือว่าสิ่งต่างๆที่กระตุ้นความสนใจคนอื่นให้เขาหันมามองเราแต่อย่างใดพักตรงนี้สักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียวเส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียมเข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่แคลเซียมสูง สูงจริงๆซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชสลดน้ำตาลหวานน้อยลงลองซะดีดีกินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สิ่งที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้กระตุ้นเตือนใจเราได้เยอะเลยครับท่านผู้ชมครับอาจารย์บอกว่าถ้าเรามีคุณค่าในตัวเองอยู่แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องใช้แบรนด์อื่นหรือว่าใช้สิ่งอื่นมาเสริมเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองมิหนำซ้ำคนที่พยายามจะใช้สิ่งเสริมใช้เรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องประดับต่างๆเข้ามาเสริมให้ตัวเองนั้นเขาอาจจะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองก็ได้
ใช่แล้วก็จะจน
ใช่ไหมเพราะแบรนด์เหล่านี้
แล้วก็จะจนเพราะเขาซื้อรองเท้าแพงเขาซื้อกระเป๋าแพงเขาซื้อเสื้อแพงเขาซื้อนาฬิกาแพงเขาใช้ปากกาแพง แพงหมดเลย
หลายคนไล่ให้ดูเลยนะนี่ไล่ตั้งแต่หัวเลยหมวกเท่าไหร่แว่นตา
โอ้ยเขาจะรวมให้ดูเลยว่าวันนี้เขา380,000
หู แต่งอะไรเยอะแยะ
เอา นาฬิกาอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วแจ็ค
เออจริงด้วยนาฬิกาหลักแสนก็มีหลักล้านก็มี
ถูกไหม กระเป๋าที่เขาหิ้วก็เป็นแสนแล้ว
โอ้นั่นสิ
นะ
ครับ
นาฬิกากับกระเป๋าก็200,000 กว่าเข้าไปแล้ว
โอ้
เข็มขัดอีก 20,000
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับ
รองเท้าอีก 20,000 ทำไมมันจะไม่เป็นแสนนะ
โอ้โฮ
แล้วภูมิใจ
<chuckles>
ภูมิใจมาก
คืออยากจะเดินอวดเพื่อนทั้งวันอย่างนั้นน่ะเออเนี่ยเห็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วตัวเองมีอะไรดี
อืม หาไม่เจอเลย <chuckles>
ก็นี่ไงสิ่งนี้มีดีดูเสื้อฉันสิดีไหมล่ะรองเท้าฉันน่ะตัวเธอมีอะไรดีก็นี่ไงอยู่บนตัวฉันเนี่ย
เออ เออ เหรอ คือในตัวเองนี่ไม่มีแต่อยากให้เพื่อนมาทักอุ๊ยนี่นาฬิการุ่นใหม่นี่
ชื่นใจ
อ้าวอันนี้นี่เสื้อรุ่นล่าสุดเลยนะของคอลเลกชันหน้าร้อนปีนี
ใช่นี่ฉันมีก่อนใครเลยสั่งจองล่วงหน้า
้ รุ่นนี้หาซื้อยากมาก
พอดีมีเพื่อนอยู่เมืองนอกเขาหิ้วมา
โอ้โฮนี่ไม่ใช่ฉันนี่ไม่ได้เลยนะรุ่นเนี้ย
โอ้โหถ้าไม่ใช่ฉันไม่มีทางได้หรอกพอดีเพื่อนฉันเนี่ยเขารู้จักกับเจ้าของ
เออ เออรู้ไหมช็อปที่เมืองนอกนี่เขาแย่งกันเกือบตาย
พอดีเพื่อนฉันเนี่ยเขารู้จักกับคนขายก็เลยไปเอามาให้ได้ถ้าไม่ใช่ฉันไม่มีทางได้หรอก
อืม อื้อฮือ เนี่ยคือเป็นหัวข้อสนทนาที่เราพูดกันแต่ไม่ใช่
ก็ประมาณเนี้ย
มา แต่ไม่ได้มาพูดกันเลยว่าแบบเออ
ตัวฉันมีดีอะไร
<chuckles> เออนี่ Limited Edition
โอเคเพราะฉะนั้นใช้ของดังๆแพงๆแพงๆ
เออ อา
บ้าเทคโนโลยีจน
อาเนี่ยนะครับยิ่งพูดเยอะขึ้นไปท่านผู้ชมยิ่งเข้าตัวเองเยอะขึ้นเท่านั้นนะเพราะว่า
<laughs> แจ็คแต่ถ้าเกิดแจ็ครู้ตัวเร็วได้ก็จะดี
ทุกวันนี้ที่พูด ฮะ อ๋อเหรอครับอาจารย์
จริง
อืม
เพราะพี่เองก็จะรู้ตัวก็คือปาเข้าไป50กว่า
โอ
ใช่ไหม้คะก่อนหน้านี้โอ้โหรองเท้าคู่ละหมื่นสองหมื่นซื้อใส่อะไรเงี้ยแต่นี้ไม่นะ
โอ้ อืม
ธรรมดาสบายๆ
เนาะ ใช่ไหมครับ
แต่ว่าพี่ยังรู้ช้านะ
ของใช้ อืม
พี่ยังรู้ช้าเพราะฉะนั้นเราทำรายการตรงนี้สำหรับคนที่อายุน้อยถ้าได้ฟังแล้วปรับตัวซะก่อนมันก็จะเร็วขึ้นค่ะ
เนาะ นี่คือสิ่งที่อาจารย์ผ่านน้ำร้อนมาก่อน
ตกหลุมมาก่อนแล้ว
อาบ <laughs>
สะดุดหินมาก่อนแล้วก็ได้บอกให้ว่าอย่าไปเดินอย่างนี้นะเดี๋ยวสะดุดตาม
เออ เลยมาเตือนไว้ให้รางวัลชีวิตนะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทุกสิ่งทุกชิ้นในตัวเองเนี่ยมันต้องตั้งคำถามแล้ว
ค่ะ ต้องพอประมาณ
ใช่ครับเขาบอกต่อกันนะครับว่าหลายคนในยุคสมัยนี้เนี่ยซื้อสินค้าเทคโนโลยีกันเป็นว่าเล่นบางคนซื้อมือถือมาแป๊บๆพอเห็นรุ่นใหม่ออกมาก็เปลี่ยนซะอย่างนั้น วิ่งไล่ตามเทคโนโลยีโดยที่ไม่ได้มองว่ามีความจำเป็นแค่ไหน และหลายคนเสียเงินมากมายเพื่อจะได้รุ่นท็อปด้วย
ถูกต้อง
ต้องซื้อรุ่นท็อปเดี๋ยวไปเทียบกับเพื่อน ว้ายอันนี้ไม่ใช่รุ่นท็อป
อย่างเวลาพี่ไปซื้อรถเนี่ย
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นของพี่เองของลูกหลานเนี่ยไม่เลย
อาจารย์ต้องซื้อรุ่นท็อปแน่นอน เหรอ
พี่จะถามเขาเลยว่า รุ่นรองท็อปมีอะไรหายไปจากท็อปบ้าง
อ๋อเหรอคือคำถามที่อาจารย์ถามเซลล์เลย
พี่ถามอย่างนี้เลย คือพี่รู้รุ่น standard เนี่ยนะคะ
อา
เขาอะไรออกหายไปเยอะ
เขาตัดอุปกรณ์อะไรต่างๆออกไปเยอะแหละ
ใช่ แต่เราก็ไม่อยากจะซื้อรุ่นท็อป
อืม
เราเลยใช้วิธีคำถามว่าไอ้รุ่นรองท็อปเนี่ยมีอะไรหายไปบ้าง
อืม อ๋อรุ่นนี้ก็จะตัดเรื่องของ
ซันรูฟโอเค
เอ อไม่จำ
ฉันไม่เอาอยู่แล้ว
อา
ฉันไม่ได้โผล่หัวออกไป
อืม
<laughs> ฉันไม่ต้องการแสงสว่างจากข้างบน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ
หรือว่าเบาะเป็นอย่างนั้นเบาะเป็นอย่างนี้คอนโซลอย่างนั้นถ้าฟังดูแล้ว
อืม รับได้
รองท็อปแล้วกัน
อ๋อไม่จำเป็นต้องซื้อรุ่นท็อป
พี่ส่วนใหญ่ซื้อรถรองท็อป
หลายคนมีค่านิยมแบบนี้นะอาจารย์บอกว่าซื้อรุ่นท็อปเลยมันจะได้จบๆไม่ต้องมานั่งเสียดาย
พี่ไม่ซื้อท็อป แล้วมันก็มีหลายอย่างที่ไม่ได้ใช้เลย
เออจริงด้วย ซื้อมา
พี่ถึงบอกว่ามีอะไรหายไปบ้าง
เออ ซื้อมา2ปีแล้วยังไม่เคยกด option นี้ใช้เลยอะ
ใช่พี่ถึงต้องถามว่ารุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อปมีอะไรบ้างที่รุ่นรองท็อปหายไปไม่ได้เหมือนรุ่นท็อป
อ
พอืฟังดูแล้วเราก็รู้สึกอะไรที่หายไปเนี่ยเราไม่ได้ใช้อันหนึ่งเลยล่ะแจ็คที่ได้ยินบ่อย
ม อืม เรื่องอะไรอะ
ไอ้หลังคาน่ะแหละ
อ๋อ ที่เป็นหลังคาสำหรับการเปิดรับลมนะเปิด
ที่มันเป็นกระจกอ่ะ
รับแสงนะ อ๋อ ครับ Moonroof Sunroof อะไรก็ว่าไป
อะไรเงี้ย sunroof moonroof นะเราไม่ต้องการ
อืม ถ้าเปิดกลางวันก็เป็น sunroof ถ้าเปิดกลางคืนก็เป็น moonroof
ฮะ
<chuckles> เอาไว้ส่องดูพระจันทร์
กูไม่ต้องการสักรูป
ไม่แต่ในกรุงเทพไงอาจารย์จะมา moon มา sun อะไรล่ะ
ก็ไม่รู้ก็ส่วนใหญ่
ถ้าเปิดซันรูฟ
ไอ้ตรงนี้ที่มันหายไป
อ๋อฮะ แต่ถ้ามาเปิดในกรุงเทพมหานคร ซันรูฟนี่อาจจะกลายเป็น sunburn
ใช่ใช่
<chuckles>
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปรุ่นทงนุ่งท็อปอะไรครับเอาพอประมาณนะ
เออ อ๋อใช่ไหมครับแล้วก็สินค้าสมัยนี้ที่ออกมานะเอายกตัวอย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาก็จะมีออกมาหลากหลายรุ่นเต็มไปหมดเลยแล้วบ้านเรานี่ค่านิยมเป็นอย่างนี้จริงๆว่า
ไม่แล้วเราต้องตามไหม
ฉันจะต้องใช้รุ่นท็อป ฉันจะต้องมี 3กล้อง
เพื่ออะไร เพื่ออะไร
เอ้าก็เวลาอวดโทรศัพท์มือถือยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยว้ายมี2กล้องมีรูเดียวมีกล้องเดียว
แล้วได้ใช้ยังไง
ก็ใช้อยู่กล้องเดียวนั่นแหละแต่ซูมยังไม่ค่อยได้ใช้
นั่นไง บางคนก็ซื้อ2ซิมมาก็ใช้ซิมเดียว
เออ
บางคนซื้อ2กล้องมาก็ซื้อกล้องใช้กล้องเดียว
เออ
เวลาพี่ไปซื้อแล็ปท็อปหรือว่าไปซื้อคอมพิวเตอร์พี่ชอบมีร้านหนึ่งที่อยู่ที่ Fortune Town
ครับอาจารย์เขาว่ายังไง
เขาจะถามว่าพี่ต้องการเอาไปใช้อะไรบ้าง
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดพี่ไปชอบไอ้รุ่นที่มัน
อืม
option เต็มเลยนะเขาจะบอกว่าอาจารย์ถ้าใช่อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ย
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องถึงรุ่นนี้หรอก
เหรอ
เสียเงินเปล่าๆ
อา
อาจารย์ดูรุ่นนี้ไหมอันนี้ถูกไปประมาณเท่านั้นพันเท่านี้หมื่น
อ๋อ เหรออุ๊ยแนะนำดีจังเลยอะ
แล้วมันจะพอกับที่อาจารย์บอก
อืม
คือเขาจะถามเราเลยว่าเราเอาไปใช้ทำอะไร
อืม
พี่บอกก็ส่วนใหญ่ก็เขียนบทความทำ PowerPoint สอนหนังสือ
โอ้โฮก็ Word Excel PowerPoint เลยอะ
อาจารย์ใช้รูปเยอะไหมบอกว่ามันก็ได้ใช้หรอก
เออ เออ
พอเราไปอยากได้รุ่นนี้สวยจังเลยอาจารย์รุ่นนี้
อืม
เรื่องรูปอะไรอย่างนี้เลยแต่ถ้าอาจารย์พูดอย่างที่อาจารย์พูดอย่าเอาเลยอาจารย์มันแพงขึ้นไปตั้งหลายพัน
อืม โอ้แนะนำดี
เนี่ยพี่ชอบเขา
อืมอืม
พี่ซื้อกับเขาจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะพี่จะซื้อแต่พี่ไม่ได้ไปนะ
ครับ
พี่ไม่ได้ไป
อืม
ตอนที่พี่จะสอนออนไลน์นี่พี่จำเป็นต้องมีแล็ปท็อปใช่ไหม
อ๋อใช่
ขอซื้อแล็ปท็อปหน่อยจะมาทำอะไร
อืม
สอนออนไลน์
ครับ
เอารุ่นไหนดี
อืม
นะ
ครับ
เขาก็แนะรุ่นนั้นมาให้ โอเค โหลดให้พี่ด้วย
อืม <chuckles>
เออต้องให้พี่โอนมันจำไปให้เท่าไหร่ถึงจะโหลดให้เขาก็บอกมา
อ๋อ
พี่ไม่ได้ไปเลยแล้วเขาก็มาส่งให้ทุกอย่างเรียบร้อย
install ลงโปรแกรมให้ทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จสรรพนี่คือร้านค้าที่ซื่อสัตย์แล้วก็ดีกับเราเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับซื้อของอะไรดูตามความจำเป็นดูตามความต้องการของเราดีกว่าว่าเราจะใช้ทำอะไรหรือเปล่าไปซื้อของเกิน option ขึ้นมาแน่นอนเสียเงินเปล่าประโยชน์แล้วมันไม่ได้ใช้งานด้วยตรงนี้เนี่ยน่าจะคำนึงถึงให้มากก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายลงได้เยอะเหมือนกันเอาล่ะพักตรงนี้สักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาสรุปปิดท้ายกันครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น <laughs> ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลย บางทีก็1 เดือนบางทีก็2 เดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบ1 ปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมาสรุปปิดท้ายกับเกาที่คันนะครับ จะเลือกซื้อของดูตามความจำเป็นครับท่านผู้ชม
โอ้ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยนะเขาขายพี่เนี่ยนะ
อืม
ลดราคาจากไม่ใช่ลดนะหมายความรุ่นที่20,000กว่าที่พี่ดูอยู่เนี่ย
อา
ลดลงมาเหลือ 17,000
อุ๊ย เหรอครับ
เขาบอกรุ่นนี้พอแล้วที่อาจารย์จะมาใช้สอนหนังสือออนไลน์
โอ้โฮนี่เขาคือซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มากแล้วก็แนะนำลูกค้าดีนะแบบเนี้ยไม่ใช่เชียร์ให้แต่ลูกค้าโอ้รุ่นนี้เอาเลยครับแรง
ใช่ อ่าฮะ เขาลงโปรแกรมให้พี่ที่ร้านเขานะแล้วมันมีโปรแกรมอะไรสักอย่างไม่รู้ที่ต้องไปลงอีกที่นึงนะ
ค่ะ อา
เขาก็จัดการให้ด้วย
อ๋อเหรอครับ
เป็นที่เรียบร้อยเลย
ดูแลดำเนินการให้อย่างดี
แล้วก็มาส่งให้แล้วเราก็โอนเงินไปทาง
อืม อา
แอปอ่ะ
ครับคือคอมพิวเตอร์นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเพราะว่ามันสามารถดูสเปกได้ตามความต้องการ
ใช่
ว่าฉันจะใช้อะไร
แล้วแต่ละรุ่นมันจะมี option ไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ ครับ
ทีนี้คนคนนี้เขาขายของด้วยความซื่อสัตย์
อืม
เขาถามก่อนว่าเราไปใช้อะไร
ครับ
แล้วเขาจะแนะนำรุ่นที่เหมาะกับที่เราใช้โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินซื้อรุ่นที่แพงไปกว่านั้นแต่มีหลาย
อืม อืม
option ที่เราไม่ได้ใช้
เออเชื่อไหมท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยใช้แค่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงเอาไว้จดบันทึกพิมพ์ Word เล็กๆน้อยๆ
แล้วจะอะไรมากมาย
Excel แทบจะไม่ต้องได้ทำ
แล้วจะอะไรมากมายโอ้ยคนส่วนใหญ่ก็ Word กับ PowerPoint Excel นี่พี่ว่า100 คนเนี่ยใช้ไม่ถึง10
PowerPoint ไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะไม่รู้จะไปนำเสนอใคร
PowerPoint ไม่ถึง 50 Word จะ
เออ
100%
ใช้ดูเว็บ คือสเปกต่ำสุดก็ได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้องฟุ่มเฟือยนะครับท่านผู้ชมนี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันในเกาที่คันสัปดาห์นี้วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกับอาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีครับ